สวัสดีกับผู้ที่ชมทุกท่านด้วยนะครับ นี่พบกับเกม Minecraft นะครับ ที่เรียกว่า ฝนแปะทำไมไม่รู้ตอน มาปั๊บเนี่ยคือฝนมาตกเลยนะ ก็ผมเนี่ยได้ใช้พลังนะครับก็เพิ่มพลังแบบพลังโจมตีเลือด แล้วก็เห็นที่ขุดเนี่ยผมไม่โกงนะ แต่ผมแค่ใช้ของอย่างนี้เท่านั้นนะครับ ก็เรื่องของตกด้วยก็ไม่มีอะไรมากผมกะ ที่ผมต้องมีเนี่ยเพราะว่าผมเล่น Minecraft ไม่ได้เลยต้องใช้ตัวนี้ มันทำไม่เคยได้ก็ มันไม่ใช้อ่ะ ดาวแรงอยู่ที่ปีกไม่มีอยู่ที่ปีกอย่างนี้นะ ฟักทองที่รักของข้า ทำไมมันต้อง โตสักทีดีว่า นี่นั่นมันอะไรอ่ะ ขี้เลย เดี๋ยวมี ฟิกปิด เดี๋ยวปุดมีปิดปิดปิด ที่นี่มีอะไรเลยเหรอมีเราอยู่คนเดียว ดวงดาวเดียวๆด้วยนะ มันจงได้เลย วันนี้ออกไปไกล เนี่ยความเทพมันอยู่นี้ เดี๋ยวฟัง เอาออก อันตราย อันตราย เกิดมาในโชคร้ายมากเลย เกิดท่านผู้ชมเนี่ย ไม่ได้ยินเสียงผมก็ขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่ามันเสียงดังมากไอ้เสียงนี่คือไม่ใช่อะไรเสียงไอ้เนี่ยแบบ เสียงอะไรเสียงฝนตกมันก็ดังมาก ผมก็ไม่ปรับนะเพราะว่าเดี๋ยวแบบโกงไป ขุดได้เลย ถ้าตรงนี้มันมีนี่ แบบนี้ อะไร โอ้โห กระตุก โอ้ย ไม่มี ไว้ทำไมเนี่ย แล้วบรรจง บรรจงบรรจงปั้นบรรจงบรรจง สร้างไว้ตรงนี้ไว้ก่อนเหลือค่อยสร้างที่ไอ้นี่อย่าเพิ่งทิ้ง เก็บไว้ เผื่อชาติหน้าเราต้องการตอนนี้เราต้องการ มีทรัพยากรน้อยมากนะในเกมนี้ตอนเนี้ยแบบมีน้อยมากไวโวจริง ก็โว นั่งเนี่ย ปลอดภัยมากอะ มีแป๊บหนึ่งแป๊บฝนมันหยุดตกได้ไหมรำคาญ หมาข้างบ้านเห่า เล็ก เล็ก กดลงไปก่อน เดี๋ยวมันตก จะชักโค กระโคไปทางไหน ไม่ตก เฟียวตกเหลือเกินที่ทำไม มันมีโอกาสตกนะครับเปลี่ยนเสียงหน่อย เฮ้ย ก็เราต้องใช้ที่ขุด ที่มี เพชรอย่างเงี้ยแหละ มาคลิปแรกก็เรื่องมากเลยกู กิน นี่ไม่มีใครดูเลยนะเนี่ยในคลิปนี้เนี่ยทุกคนเลยเอาไปคลิปสองคลิปเนี่ยไม่มีใครดู โหดร้ายที่สุด เพราะชื่อมันยากเกินไปนะครับ ชื่อว่าดักไน 1นะครับ ทุกคนอ่านเฮ้ยเฮียเหล็กกูหนึ่งก้อนไปเลย เจอที่ปั๊มนะ ทำไมมันกระตุกฝีภาพ มันมีเมฆอะเมฆมันมาติดอยู่เนี่ย มันก็เกิดทำให้เป็นอย่างเงี้ยไปเผากันเลิกนั่งเลยละขอ ขุดก่อนหนึ่งก้อน เจอลาวาก็พูดว่าคำว่าเจอของดีเจอของดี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 เพียเพชรไม่หนึ่งคนคน พูดไม่รู้เรื่องแล้วตอนนี้ นั่นแหละดีมาก เผาเลย เผาเหล็ก ทำที่ขุดเหล็กเลยกัน มันดีหน่อย ฟอปปิ้งมันตกไหมกูหน่อยเหี้ยเกมก็กระตุกทุกอย่างก็กระตุก ฟอปปิ้งก็ไม่ตกไม่ตกกูคิดผายดิตกน้ำแน่เลยว่าแล้ว คิดว่าตกไปไม่เห็นตัว เรามันตาข้างเดียวดูดีๆ ให้ดูเลย ไหนวะเนี่ยไงเราตาบอดข้างนึงเนี่ยตาสีขาวเลย ตาก็เลยมองไม่ชัด พูดนั้นพูดไม่ชัดเลยอีฝั่งไว้เอาหวย ก็เราลงไปในนี้มันจะเจอไหม แบบเจอแบบลาวาไหม เราต้องเก็บน้ำไปด้วยนะเอ้ยเก็บลาวาไว้นะ เพราะว่าลาวาเนี่ยไปปั๊มหิน แล้วเราต้องประหยัดของที่นี่มากประหยัดมันลงเล็กเดียวเอง ถังมา ดูน้ำเลยดิ ไอ้ฟัดแม่งน้ำอยู่ที่นี่เหรอวะ เฮ้ยเหี้ย เหี้ยจริงๆเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวขุดไฟก่อนดีกว่า เหลือสักจำนวนหนึ่ง แต่เราต้องทำแรงๆหน่อยนะ ชีวิตก็ชิบหายเอา หายไม่พอต้องหายจริงๆ หายไปผายหายไปผายหายไปผาย แต่คลิปมันเกิดคลิปมันเกินเนี่ยเราก็ทำคลิปแยกนะแบบตัดไว้เพราะเราอ่านได้แค่15 นาทีเป็นจุดหนึ่งที่บอกว่าฟัดฟัดมาก <gasps> ไม่เลิกนะ <gasps> ไม่เลิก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 อุ้ยเจอของดีนี่หว่า <gasps> ไม่เลิก เหล็กเพียบเลยไม่มีเพชร แล้วมีอยู่ก้อนเดียวในฝาดแต่ก็เยอะอยู่ดีอ่ะ <gasps> กูว่าเลย จบเรื่องเราจะไม่ต้องเสียเหล็กไปก้อนนึงอยู่ดีนะด้วยความเสียสละของมิตรชาตินะครับ เว้ยโอ้ร้อนเกินบรรยายสมาปัญญาที่ทำไมน้ำมันดำจังวะตรงนี้เนี่ยดูดิ น้ำจะเชื้อโรคมาไงฮะ เชื้อโรคฝ่ายสมเตียนี่มันไวรัสพันธุ์อะไรกัน เราหาตามหาไวรัส เพื่อหยุดที่เกิดขึ้น ก็เกิดไปไหน กลัวตกตรงนี้มันมีลาวา ขึ้นไปก่อนดิ ขึ้นไปหิน ขี้เกียจไอ้นี่ เราวาวามาทำก่อนดิ ปลูกข้าวอีก ชีวิตยังไม่มีข้าวแดกวันนี้แหละ ตักลาวาก่อนโอ้ยเจ็บอีกแล้ว ลาวาอยู่กี่อัน ไหนหมดเลยคือ น้ำอยู่อันเดียวเนี่ยมันเกรงใจน้ำเขามั่งดิ ขุดไปก่อนเผื่อ มึงแกนนี้เนี่ยแบบแกนโลกปะ แบบ ใครรู้จักไอ้นี่มั้งแบบ มันเป็นแกนเนี่ย กูเอาท็อปปิ้งออกเลยสัตว์เอ้ย โอ้ยโอ้โหโอ้โหเจ็บซ้ำสองไอ้เหี้ยกูฟุ้งฟ้าไปไหนเนี่ย โอ้ย ปลูกที่อื่นปลูกเนี้ยอ่ะ วางไว้ก่อน วางไว้ก่อน มันมีสักเท่าไหร่กัน ลาวามึงอ่ะ มึงก็เรียกเผาผ่านบ้านกูได้แล้วโอ้ยมัน เออ เหี้ย ลาวามัน infinity ครับ ช่างแม่ง infinity ไหนมันก็ต้องอุดมา เอาฮะ อุดลาวาแม่งไงฝัดมันไฟ ไม่เกรงใจกูอีกนะ มีไม่หมดอีกเหรอโอ้ยอมแพ้ งั้นกูต้องระวังหน่อยนะ รู้แล้วทำไงดี เดี๋ยวน้ำมา เสียใจมาเฮีย บ้านแม่งทุลังทุลังมาก มองนี่มองตรงนี้ ลองพูดคำหนึ่งแหวะโยเยเฮเฮ ไม่เคยยอมยอมไม่ยอมไม่เคยยอมแพ้อ๋อเราว่ามันไหลไปตรงนี้ ตรงนี้ใช่ไหม ไม่ก็เดินไม่ได้สักก้าวเลยเนี่ยมันใช้ความพยายามมาก เพราะเราคนนั้นคือ God Rider นั่นเอง โอ้ยเหี้ยโอ้ย เกิดเราดูเนี่ยมันก็มาอยู่เท่านี้ สิ่งที่เราทำได้ก็มีการอุดนะครับ อุดไปทำไมวะเนี่ย มันเพิ่มความชิบหายไหมกูดิ นี่คือหน้าเป็นบล็อกลาวานะครับ เราก็เขียนหาลาวานะครับเกิดเราไปประตูโลกที่เนี่ย ไม่หมดไม่หมดหมดยัง ฝัดเต็มจริง ไปเอาน้ำมาดิ กูแม่งดักไม่หมดเลยตรงนี้ เดี๋ยวว่าลาวาไว้อันเดียวพอครับลืมไม่ต้องการ ไม้โตแล้ว ชีวิตกูมาแล้ว น้ำโชว์พลังแห่งน้ำปิว หมดยัง เดี๋ยวไว้เจอเพชรแล้วค่อยขุดเอา หมดยัง เช็คดูหน่อยดิ ไม่ไว้ใจมันเลย กฎข้อเลยนะครับคืออย่าไว้ใจนะครับไว้ใจไม่ค่อยได้เพราะเห็นมีรู หรือตูดมันกูว่านี่รูตูด เพชรกูอีกแล้วโอ้ยฟัดติง แล้วทำไมตรงนั้นมันทำไมตรงนั้นไม่โดนด้วยล่ะ เฮ้ย ทำไมมันไม่โดนด้วยล่ะ ทำไม บอกว่า นี่เสือกไม่ค่อยโดนย่อยฝัดเลย ถึงน้ำ ฟรีกูอะ นี่หมดหวังมึงอะ กูว่าเลย โอ้ยโดนอีกแล้วกู โดนเผาไหม ดีเหมือนกันได้ลงตูดบ้าง รู้ยังว่ากูมีฤทธิ์เดชขนาดไหน มันจะฤทธิ์โดกเลย เฮ้ย ทำไมยังทำไม่ได้เนี่ยฮะ อยู่นี่แหละ ถึงบอกความจริงหรอนี่ไงว่าแล้ว หมดยุคสมัยยัง ไม่หมดนะมึงอะ หมดยัง เผื่อกัน ลากกันดิ ไม่น่ามีแล้วครับคล่องมือดิ คล่องมึง หมดยัง หมดยัง เดี๋ยวให้หมดก่อน หมดยังวะ ยัง บอกแม่ โอ้เรื่องมากของนักหนานะ ชื่อโต้นี่คือชื่อเพื่อนผมนะ หรือเปล่า ให้คนเอาไปนึกดูกันนะเครียดขุดแหละ ขึ้นดิ นี่น่ามีก้อนเดียวไว้เพื่ออะไร น่ากลับไปตรงนั้นก่อนนะ ไปขุดเล่น ไปเพิ่มอาณาเขตของเกาะเรา